สวัสดีครับ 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 <laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เพชรโชคมาย่ำคำเด้อครับ แม่เลิกงานมาแล้วไปหาเพิ่นมาแล้วครับ ห้องสี่หกแน่เด้อ ห้องแม่ลูกอ่อน จะรกหน่อยนะคะ ปวดเล่นน้ำลายไหลพุ่นเลย เฮ้ย ไหนลูก อุ้ย อุ้ย ไหนไหนลูกไหน ไหนมองหาใครครับ หนูมองหาใครลูก นั่งให้ดี นั่งให้ดี เดี๋ยวตก เดี๋ยวล้ม เออ อุ้ย อัน อันนี้ มีสับปะรดด้วย มีสับปะรดตุ้ม สับปะรดด้วย แม่เปิดมา เลิกงานหกโมง นั่งมอไซค์มาค่ะ ดูเลี้ยงลูกไว้พร้อม น้ำขึ้นเลี้ยงลูกน้ำเวียนไปเหตุงาน เป็นแม่บ้านในออฟฟิศนะคะ ยุคโควิด คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย จ้างเขาเลี้ยงลูกอีก เดือนหาพัน ค่าห้องอีกก็เช่าเขาบ้านนี่เช่าเขาอยู่ โอ้ยเลยไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว <laughs> ดีนะสื่อสารนี่มาไว มันนิ่ม สาดนี่เสือลองคาน นิ่ม ไม่เอานะ ไม่เอาลูกไม่เอา ไปโจ้ครับ มานี่ลูก มาหาแม่ มาหาแม่เร็ว เปิด มาแม่มา มาหาแม่มา มา มา มาเร็ว มาเร็ว นี่เร็ว มาเร็วเร็วลูก แม่เพชรโชคเป็นคนศรีสะเกษ พ่อเพชรโชคเป็นคนอุบล มาทำงานในกรุงเทพ รับจ้างกรุงเทพ มาเร็ว มาเร็ว มาแม่มา เอาไก่ไปไหนนะเอาไก่ไปไหน นั่น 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 อันนี้คือปล่อยความดื้อพุ่นไปแล้วจะไปเอารถไปนี่ แอะแอะ แอะแอะแอะไม่เอา เร็วเร็วมาแม่เร็ว เร็วแอะแอะ มาหาแม่ มาลูกมา มาเร็วเร็ว มาเร็ว อุ้ยอุ้ย มาแม่มา อุ้ย อุ้ยมาแม่มาหนูมา เออเอาไก่มาหาแม่มา มาลูกมาแอะแอะนะ มาเร็วกลับมาเพิ่นจะกลับมาบ่ เพิ่นกลับมาอยู่ มามาหาแม่เร็วมีกล้วยมีกล้วย เอากล้วยไหมสีเหลืองๆไงหนูชอบนี่ เอาปะ เอาไหม เอาปะลูก บักลาเอาปะลูก มาไปไป มาไป มาอะไร นี่ไงแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล ไป ผมไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม